เขายืนตรงนี้
ไปเลยดีกว่า
ยา ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox และ Freefire ผมแนะนำที่นี่เลย เอฟ ดี แซด Shop ซึ่งจะมีบริการเติม Robux แล้วก็เพชร Freefire ซื้อผลปีศาจ rate แปด และบริการกด game pass Blox Fruits rate แปด และบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจเติมลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างนะครับ
<laughs> แล้วมึงก็กูชักดาบอ่ะ
มามาอะไรนะ
เนี่ยกูชักได้
อะไรนะอะไรนะเตรียมตัวถ่าย record เนี่ยยังไงแบบแบบเหมือนนั่นน่ะเซสโลอะพี่เขาพูดอะไรนะ
เออ ไอ้กดคอร์ด
อ๋อกดคอร์ดโอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนก็เลยนะครับวันนี้ผมสามหน่อนะครับจะมาป้องกันเจ้าสาววินนะครับวันนี้ซึ่งพี่วินแกก็จะไปแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นนะครับที่เขาแอบชอบมาอยู่นะครับเราต้องเป็นบรรยากาศให้ได้เราต้องส่งเขาถึงงานแต่งให้ได้นะครับวันนี้เราจะมาป้องกันเขา
มึงว่ากูหนีดีกว่า <laughs> ว่ากูหนีเลยดีกว่ากูกูขอร้อง
พี่พร้อมหรือยังก็แค่นั้น
เอาแล้วเอาแล้วไปไป
ไป ซึ่งวันนี้เราจะมากดสี่วีสี่นะครับทุกคนนี่สี่วีสี่กันซึ่งเราจะไปคุ้มกันพี่วินเราจะห้ามให้พี่วินตายนะเราจะแบบว่าติดพี่วินเลยกดดิเออ
let's go boy ไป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 ไหนคือไปตามเลย
ใช่ใช่คือเราจะไปตามเลยพี่
สั่งได้ปะเนี่ยสั่งสั่งได้ปะ
สั่งได้ทุกอย่างสั่งได้ทุกอย่าง
ม็อบม็อบม็อบ
<laughs> หมอบยังไม่ได้หมอบยังไม่ได้
ม็อบเลยเฮ้ยอ้าวสั่งไม่ได้นี่หว่าไล่ออกไอ้เหี้ย
ซึ่งซึ่ง ไม่บริการพี่ไม่ใช่อย่างนั้น คือผมจะคุ้มกันพี่ไม่ใช่ให้พี่สั่งอะไรก็ได้เว้ย
เนี่ยมันสั่งอะไรได้บ้างอ่ะแบบเอ้ย
อ่าสั่ง
ยังไงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาดิเดี๋ยวผมจะคุ้มกันผมจะคุ้มกันพี่ดีที่สุดไม่ใช่ท่ารับใช้เป็นแค่บริการ
มันต้องสั่งได้ดี อ๋อ
ไม่ใช่ท่ารับใช้
อ๋อเป็นหน้ามีหน้าที่เดียวมีหน้าที่เดียวคือป้องกัน
เฮ้ยไม่ได้ค่าป้องกันใช่ป้องกันคุณหนูไงคุณหนูจะเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออเฮ้ยซึ่งเราจะอยู่ติดกับพี่พี่วินเลยนะเว้ยเราเราจะไม่ออกห่างแกแล้วเว้ย
โอเคโอเค โอ้ อ่า กูพุ่งใส่เลยแล้วกันกูไม่กาดอะไรไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวตาย
ตามมาก็ได้แล้วกันไอ้แตกแล้ว
นั่นไงเรียบร้อยเรียบร้อยโคโดโคโดเรียบร้อยเออนั่นแหละสวย
ทำงานห้องพวกเนี้ย กูไล่พวกมึงออกกูไล่พวกมึงออกแล้วจบไปเหี้ยจะไล่พวกมึงออกแล้ว
ไม่ต้อง
กูจะวิ่งไปตายวิ่งไปตายแม่งอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยลูกพี่กูอยู่ไหน เฮ้ยลูกพี่
ไปแล้ว
ลูกพี่
ไปแล้วกู
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
ช่วยหนูด้วยฮะ
เอ้า
สี่ตัว
เอ้า บริการอยู่นี่หมดแต่เจ้านายหาย เอ้าบริการนอกตรงนี้หมดแล้ว
พวกมึงดูแลกูยังไงวะเนี่ย
แล้วเจ้านายกูไปไหน
พวกมึงดูแลกูยังไง พวกมึงดูแลกูยังไง
เอ้า
เสียใจยังเลย
วิ่งตามไม่ทันจริงๆนะครับคุณคนนี้
ต้องดูให้ดีต้องดูให้ดีต้องดูให้ดีไอตัวนี้มันดิ้นไอตัวนี้มันดิ้นได้โอเคปะ
อ๋อต้องดูดี เออตัวนี้มันดิ้นได้อ๋อโอเคโอเค
ดูดูให้ดีดูให้ดี
เฮ้ยพวกเองจำเอาไว้นี่นี่ใส่ใส่ชุดอย่างงี้นะนี่เจ้าสาวเจ้าสาวนี่เจ้าสาวดูดิเป็นไง
เนี่ยดูนมป่ะเนี่ยอ่ะดู
เฮ้ยไม่ไม่เด็กดูเยอะไม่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 
เนี่ยเนี่ย
อย่า ไปสาวๆว่าไงครับท่านเรียบร้อยเนี่ยกลางดงเรียบร้อยอ่ะยังไงครับยังไงดีครับยังไงดีครับเฮ้ยเขาเขายืนตรงนี้
ไปเลยดีกว่า
ยา เฮ้ยยิงมัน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 
ยังไงก็ได้มึงแค่ปกป้องกูให้ได้ก็พอแค่นั้นแหละ
แม่งเอ
มึงจะตายหรือ้เป็นอะไรก็ช่างกูแค่ไม่ตายพอ
ย อันนี้เจ้าอันนี้เจ้านายผมจริงๆวะเนี่ย มันก็ เอาเอาเอากันไว้กันใกล้กันไว้กันไว้พวกเรายอมตายแทนเขาได้เว้ยพวกเรายอมตายแทนเขาได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปมึงวิ่งไปเลยทั้งนั้นมึงวิ่งไปฆ่ามันคนหนึ่งขอคนกล้าคนหนึ่ง
มาแล้ว เฮ้ยมันมานี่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 มันอยู่ในบ้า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 นคนนึงอยู่ในบ้านคนนึงเมื่อกี้เห็นอยู่เห็นอยู่อยู่ในบ้าน
ขอคนกล้าคนหนึ่งวิ่งไปเลย ขอคนกล้าคนหนึ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปพีชีพฆ่ามันให้ได้ไป
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยอย่าอย่ามาดิอย่ามาดิอย่ามาดิ
ถ้าไม่มีใครไป
เฮ้ยเจ้านายเลือดจะเนี่ย
ดูยิงไอ้เหี้ยต้องมาตายหมดไป
ไอ้ย
ไอ้เหี้ยบริการกูตายไปก่อนเพื่อนเลย
ไม่
สามตัวแม่งไปหมดเลยเหี้ย
เมื่อกี้แบตเตือนแบตจะหมดพี่
อะไรครับเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้แบตเตือนเอ้ยเมื่อกี้บริการแล้วแบตเตือน
อ๋อ
เออมันเลยมันเลยแบบไม่ดีไงเลยแบบไม่ดีไง
สั่งแล้วไม่ไปเลยว่ะบริการอะไรเนี่ยไม่กล้าเลยว่ะไม่กล้าเลยว่ะ
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ
มึงไปก่อนเลยมึงไปเอางี้ดีกว่ากูว่ากูจะทดสอบพวกมึงดีกว่าทีละคนเลยมึงพุ่งไปเลยคนหนึ่งทีละคนไป
มาไป
ไอ้แบ็คไปก่อนไอ้แบ็คไปก่อนไอ้แบ็คไปก่อนไปมึงไปก่อน
ออฟ เฮ้ยผมจับกล้องไอออมไปก่อนออมออมไปยิงไปยิงออมไปยิงมันได้ก่อน
ไปก่อน
อ่ะ
ทดสอบทดสอบไปคนเลยคนเดียวทีละคนทีละคนไปทีละคนทีละคน
ทดสอบ อ่ะทีละคนทีละคนทีละคนให้ออมไปก่อนให้ออมไปก่อนออมไปก่อน
อ่าไปฆ่ามัน
อ่า
เอาให้ล้มเอาเอาให้ล้มไม่ได้ตัวนึง
ไอ้ล้ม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 ไม่ได้ไอ้ล้มไม่ได้ไอ้ล้มไม่ได้นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยออมยิงออมยิงเจ้านายเราสั่งเฮ้ยล้มหนึ่งแล้ว
ว้ายดีมากนั่นแหละบริการของกู
อ้าวเรียบร้อยไปไปเอ็งมาต่อเอ็งมาต่อก็ได้
ไปต่อต่อต่อที่ต่อ
มันมามันมามันมาดิมันมาดิ
ถอยถอยดิถอยดิเราถอยดิเรา
เฮ้ยถอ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 ย
ถอยดิ ถอยถอยให้มันสู้มันสู้สู้เราพิสูจน์เลยพิสูจน์เลยแข็งแกร่งจริงเปล่า
บริการเอ้ย เฮ้ย
ต้องทดสอบบริการซะแล้ว
มันอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นในนั้น
เฮ้ยบริการอยู่กูดีคนนึง้
เอ ยกำลังไปครับท่านกำลังไปครับท่านวันหนึ่งวันหนึ่ง เฮ้ยท่าน
กูต้องออกโรงเองซะแล้ว
ท่านออกลงเองเลยเหรอท่านเอ้ยเอ้ยน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
จัดไป
เฮ้ย
ไปจัดไปต่อไปมึงต่อไปมึงนั่นแหละแบ็ค
เฮ้ยเฮ้ยเขายังไม่ตายยังไม่ตายแล้วเนี่ยเรายังไม่ตายพี่ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไปดิ ไอ้นั่นยังไม่ตายถอยถอยมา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 ไม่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 มึงไม่ต้องมาไอ้นั่นไม่ต้องมามึงไปสู้เดี๋ยวนี้ มึงเอามากับกูแบ็คมานี่ให้ให้น้องสู้ให้น้องสู้มานี่มานี่
อ่าสู้เลยเองสู้เลยเองสู้เลยเดี๋ยวอยู่กับพี่วินเอง
เออ บริการทำเหลี่ยม
โอ้บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศแม่งเป็นบรรยากาศใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่วินได้บอกว่า
จัดไปเฮ้ยยังไม่ตายนะเฮ้ยอยู่นานจัด
จัดไป เฮ้ยเขาอยู่ได้ไงคนนี้เขาเก่งพี่ชายอย่าไปดูถูกเขา
แสดงว่าคนแรกต้องไปเจอสี่
เฮ้ยคน
คนที่เจอสาม
ไม่คนแรก เฮ้ยเราชมทุกคน
ต่อไปมึงนั่นแหละต่อไปมึงนั่นแหละกูถอยแล้วไปเลยมึง
ผมเองโอ้ยต้องผมมาแหละพี่ต้องผมมาแหละต้องผมมาแหละ
ไปเลยไปเลยไปเลย พิสูจน์ซะว่าได้แน่จริง
ต้องผมแล้วต้องผมแล้วต้องผมแล้วเอ้ยต้องหนึ่งพี่ต้องหนึ่งเอ้า อ้าวไม่ใช่พี่เหรอ ยิงมัน
เหลือตัวเดียวรอ
ยิงมัน ยิงมันเออ
โคตรโหดนี่พวกมึงนี่ต้องให้กูบอแบกนะเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ได้เรื่องแล้ววะ
เฮ้ยมีมันมีชุบนี่ว่าเฮ้ยมีเกิดใหม่ด้วยนี่ว่าเฮ้ยผมไม่มีปืนยิงใกล้อ่ะพี่ชายหาซื้อกันโอเคนะครับตอนนี้เราก็แบบว่าคุ้มกันพี่วินนะครับพี่วินตายเท่าไหร่พี่วินตายตายสองนะครับตายสองเฮ้ยแต่แค่สองเอง
สองบินด้วยสายสองสองบินด้วย
<laughs> ทีม
เฮ้ยอย่าให้มันชนะเลยเฮ้ยบริการ
เฮ้ยทีมมันตึงทีมมันตึงทีมมันตึงไง
มึงเอาดีๆมึงเอาดีๆดิเออ
ได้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 ไปเลยไปเลยพวกเราไปเลยสามคนเราเราต้องเคลียร์พวกเราต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์
ไป พวกมึงไปก่อนเลยพวกมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวอยู่ข้างหลัง เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์หมดเคลียร์หมดเจ้านายเราต้องรอด
อย่าให้พี่ต้องไปเจออะไรที่มันเลวร้ายหรือเปล่า
พี่ผมต้องได้กินกุ้งไป
ไป
ไป ยิง แตกหนึ่งแตกหนึ่งน้อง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 หนึ่ง
เฮ้ยแตกสองว่ะ
น้องหนึ่งเอาเลยเอาเลยเลยน้องสองแล้วน้องสอง ดูนะครับตอนนี้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวอ้าวเฮ้ยอาจารย์นายอาจารย์นายเอาเลยเหรอ
เด็กกู
ไอ้
กูลาดแม่งไอ้เหี้ย
โคตรเอาโคตรเอา
เออมันต้องยี่สิววะเอาละรอบนี้เดี๋ยวกูจะตามพวกมึงไปเว้ย
เฮ้ย อืม
กูไว้ใจพวกมึงแล้ว
เฮ้ยมันมีกล่องมันมีกล่องสุ่มไหมพี่เนี่ยมันมีกล่องเป็นสามเลเวลสามป่ะพี่พี่อาจจะได้กล่องสามก็ได้นะกล่องสามกล่องสี่อะไรเงี้ย
เออ กูได้กระทะบันหนึ่งอ่ะ
ได้กระทะวันนึง
ดูดิจริงสุ่มจริงด้วย
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสุ่มเดี๋ยวผมลองสุ่มนะเฮ้ยได้โอ้ยปืนโคตรกากเลย
คอโคตรกากเหี้ย เกลือเกลือในล็อบบี้พอเกลือในเกมอีก
เอา ไปไปทุกคนเย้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะให้มันยิงพี่ได้ดิเฮ้ย
เย้จะน้องหนึ่งจะน้องหนึ่งแล้วจะน้องหนึ่งจะน้องหนึ่ง
ไปไปไป
เอ้ยโอ้โหมันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
ตามพี่มาน้องตามพี่มาเฮ้ยบริการตานี้รวมตัวรวมตัวปกป้องพี่
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้รวมตัวบริการรวมตัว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 กัน
ตานี้รวมตัวไปไปไป อย่าให้มันยิงพี่นะเฮ้ย
มามามา มารวมตัวในบ้านในบ้านนี้แหละในบ้านนี้แหละมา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 
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นบ้านไปขึ้นบ้านไปตามมาตามมา
ขึ้นมาขึ้นบ้าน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  มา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  โอเค
ทำหน้าที่ทำหน้าที่บริการแล้วรอบนี้ตามมัน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง บันไม้ตัวหนึ่งบันไม้ตัวหนึ่งครับ ทำ <laughs> ไมกูต้องพูดเพราะด้วยวะกับพี่วิน
กูนอนเฉยๆเลย
เอ้ยน้องหนึ่งน้องน้องอีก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 โอเค เอาไงดีกัปตัน
เหยียบหลังให้ก่อนเหยียบหลังเหยียบหลังให้ด้วยเหยียบหลังให้ด้วย
มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง <laughs> อยู่ล่าง
เหยียบหลังให้ด้วย
ผมผมบอดี้การ์ดนะพี่ไม่ผมผมผมบอดี้การ์ดผมไม่ใช่คนรับใช้
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเอ้ยเอ้ยไปไหน
เฮ้ยมายิงมันสิพี่ชายมายิงมันมายิงมัน
ยังไม่ มันตายเลย
พี่ชายพี่ชาย ลูกกี้กู
เฮ้ยพวกมึงตายกันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ตายสิพี่ก็พี่มาช่วยอ่ะ
ก็บเอาก็ให้บริการข้างเดียวไงเจ้านายไม่เจ้านายไม่ไปไหนเจ้านายไม่ยิง
อ๋อ ก็ก็ก็ฆ่าแล้วไงไม่แค่ฆ่าแล้วก็โดนมันฆ่าคืนมันโกรธ
สองหนึ่งสองหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านายโชว์สเต็ปให้พวกมึงดูเอง
สองหนึ่ง เฮ้ยมาดูเจ้าสาวนะครับว่าเจ้าสาวคนนี้เขาจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาจะหุงข้าวเป็นอย่างเดียวหรือเปล่าหรือเปล่า
มันเป็นผัวนู่นค่ะ
เฮ้ยเราเรามีผัวแล้วมาใช่เหรอ เฮ้ยมาแล้วยิงอะไรโคตรเอาทำมันเออนั่นแหละ อ๋อ มันนึกว่าพี่อยู่ในบ้านเฮ้ยมันมันมาข้างนอกมันข้างนอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้าไปในบ้านนั้นน่ะเฮ้ยมันดูเจ้านายละตึงเจ้านายละตึงนี่แหละนี่แหละเจ้านายละตึงเอ้ยยิงเฮ้ยได้ไงได้ไง ไม่ยิง
กูยิงพื้นไอ้เหี้ยเอ้ยดึงไม่ขึ้น
ยิงพื้นทำไม ยิงพื้นทำไม
เออไม่มีสิทธิ์วิจารณ์เจ้านายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับไอ้เจ้านายโอ้
อะไรอะไรเฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ซื้อกล่องก่อนยังไม่เข็ด
โอ้พี่ผมได้ปืนอะไรมาไม่รู้ยังกากเลยโอ้
ได้สกายได้สกายอยู่
นี่ไงโอ้ดิดิดิที่ชุบอ๋อที่ชุบซื้อมาพันสองอันนี้มันขายเราซื้อพันสามเราเสียแบบว่าขาดทุนไปร้อยนึงโคตรจะคุ้มเลย
เอาละตามมา
พร้อมแล้วเจ้านายพร้อม
ห้ามแยกย้ายนะตามมานะตามมานะ
เออแตกหนึ่ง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 พี่พี่แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งชูจะมันจะไม่ได้ ไอ้อะไรวะเนี่ย
กูไม่ยอมเอามือแปะไปแปดเปื้อนตัวมึงหรอก
โอ้เกินไป
ไม่ยอมไปกดชุบอะไรมึงหรอก
บางทีพี่ก็เกินไปเอ้ยสายสายมาพี่สาย
ไอ้บริการ
เจ้านายเจ้านายบริการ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 
บริการมึงไม่วอพวกมึง
บริการ บริการไอ้แตกแตกแตกพี่พี่มันจุบอัน
ข้าไว้บริการ ไอ้บริการ
อ่า
ไอ้บริการไอ้บริการไอ้เหี้ย
ไม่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 
ถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึงฆ่ามันไม่ได้นะมึงออกกูเลยกูไล่ออกเลย
อ๋อสู้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออฟตู้ออฟตู้เอาไอ้สุดยอด
กดดันมัน
ไอ้
บาย
นา
มึงยุบแก๊งบริการมึงเลยนะ ยิ่งกูเห็นอีกนะ
แม่งไอ้เจ้าไอ้เจ้านายห้าว มัน
ไม่ไม่อยู่ฐานเลยมันมามันบุก
อ๋อ
ไอ้บริการมึงป้องกันกูไม่ได้ไป
โอ้ป้องกันไม่ได้จริงโอ้ไม่ต้องไปฝึกมาใหม่เหรอแม่งเอ้ย
ไปไปฝึกมาใหม่ไปฝึกมาใหม่ไป
ก็ทำดีที่สุดแล้วนะเจ้านายเจ้านายแม่งเหมือนแบบไปยิงบีบีกันยังไงไม่รู้เลยอะแบบโคตรใจอะไรเงี้ย เราฝึกบีบีกันมาหรือเปล่า ปิดคลิปดิพี่ปิดคลิปดิ
ปิดดิมึงเป็นบริการก็ปิดดิ
ปิดคลิป ปิดคลิป
ไอ้พวกไม่ได้เรื่อง
โอ้ย
พวกมึง
เขียนอะไรขนาดนั้นโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากเข้ากลุ่มพี่วินนะครับก็ลิงก์ใต้ล่างเลยนะครับเดี๋ยวพี่วินแกจะมาคอมเมนต์นะเดี๋ยว
ไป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 
แปะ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 เนี่ยครับรูปรูปเต็มแล้ว
จัดไป
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บมีอะไรสั่งเสียปะ พี่ชัย
มึงให้กูพูดอะไรอีก
<laughs>